สิ่งสำคัญในการวิจัยเชิงปริมาณนะครับ โดยเฉพาะการทำสถิติเนี่ย ก็คือเรื่อง p-value กับ significant level นะครับ หรือที่เราเรียกว่าค่าความน่าจะเป็นกับระดับนัยสำคัญทางสถิตินะครับ วันนี้จะมาอธิบายเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆสั้นๆ กระชับให้ฟังกันนะครับ เป็นแบบนี้ครับ ค่าความน่าจะเป็นนะครับ คือตัวเลขที่เรากำหนดไว้ว่า เมื่อไหร่ที่จะถือว่าระดับนัยสำคัญนั้นเนี่ยผ่านเกณฑ์นะครับ สมมติว่าเราตั้งระดับตัวนี้ไว้นะว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์ห้า คือค่ามาตรฐานสากลที่ยอมรับได้ในการพิจารณานะครับ ที่มาของมันเนี่ยเอาสั้นๆแค่ว่าความผิดพลาดที่ยอมรับได้ หมายความว่าใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรายอมรับให้เกิดความผิดพลาดได้เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หนึ่งร้อย คนผิดพลาดแค่ ห้า คนเท่านั้น ดังนั้น ศูนย์จุดศูนย์ห้า จึงเป็นตัวเลขสากลที่เราเอามาใช้กัน ส่วน p-value ก็จะเป็นการกำหนดว่าเมื่อไปคำนวณค่าความน่าจะเป็นเปิดสูตรต่างๆนานาแล้ว แต่เดี๋ยวนี้โปรแกรมมันทำให้ใช่ไหมครับ ก็จะมาเช็คว่าแล้วไอ้ค่าความน่าจะเป็นตัวเนี้ยมันมากกว่าเนาะหรือน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตัวนี้ ถ้ามากกว่าเราจะบอกว่าไม่ significant หรือไม่มีนัยสำคัญ แต่ถ้ามันน้อยกว่าเราจะบอกว่าโอเค มันมีนัยสำคัญหรือมัน significant นั่นเองนะครับ ดังนั้นเวลาทำสถิติโดยเฉพาะเกี่ยวกับการทดสอบสมมติฐานนะครับ เช่นความสัมพันธ์ความแตกต่าง เราต้องการให้ไอ้เจ้า p-value ตัวเนี้ยมันน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ มีคำถามฝากกัน ระดับนัยสำคัญตั้งให้ไม่ใช่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ได้ไหม ศูนย์จุดหนึ่ง ได้ไหม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ได้ไหม หรือใดๆก็ตามได้ไหม ลองไปทบทวน <laughs> ลอง ลองเป็นคำถามเล่นๆกันนะครับ ว่า ว่าคิดยังไงแล้วเดี๋ยวมาคอมเมนต์ครับ สวัสดีครับ